สวรรค์แผ่นดิน ชนทั้งสิ้นจงเปรมปรี สรรเสริญสดุดี พระผู้มีพระองค์ประทาน ชาวเรา น้อมกราบวันทา ผู้ทรงสร้างฟ้าและดิน ขอพระคุณเจ้าชีวิน ชนทั้งสิ้นกราบวันทา เนรมิตสรรพ สิ่ง ประเสริฐยิ่งเพื่อชาวประชา ประทานพระสัญญา พระเมตตารักนิรันดร์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้อยเรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปได้ร่วมกันประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควรข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดรโปรดทวีความเชื่อความหวังและความรักยิ่งขึ้นในจิตใจ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายใฝ่ใจรักแต่สิ่งทรงบัญชาให้กระทำทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ในทำนองเดียวกัน พระจิตเจ้าเสด็จมาช่วยเหลือเราผู้อ่อนแอ เพราะเราไม่รู้ว่าจะต้องอธิษฐานภาวนาขอสิ่งใดที่เหมาะสม แต่พระจิตเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาวอนขอแทนเรา ด้วยคำที่ไม่อาจบรรยาย และพระผู้ทรงสำรวมจิตใจ ทรงทราบความปรารถนาของพระจิตเจ้า เพราะว่าพระจิตเจ้าทรงอธิษฐานภาวนา เพื่อบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ตามพระประสงค์ของพระองค์ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้ทุกสิ่งกลับเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่รักพระองค์ ผู้ที่ทรงเรียกมาตามพระประสงค์ของพระองค์ เพราะผู้ที่พระองค์ทรงทราบล่วงหน้านั้น พระองค์ทรงกำหนดจะให้เป็นภาพลักษณ์ของพระบุตรของพระองค์ด้วย เพื่อพระบุตรจะได้เป็นบุตรคนแรกในบรรดาพี่น้องจำนวนมาก ผู้ที่ทำผู้ที่ทรงกำหนดไว้เวลานั้น พระองค์ทรงเรียกผู้ที่ทรงเรียกนั้น พระองค์ทรงบันดาลให้เป็นผู้ชอบธรรม ผู้ที่ทรงบันดาลให้ชอบธรรมนั้น พระองค์ประทานพระสิริรุ่งโรจน์ให้ด้วย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า โปรดทอดพระเนตรและทรงตอบข้าพเจ้าด้วยเถิด โปรดประทานความสว่างแก่ดวงตาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้ไม่หลับในความตาย
พระเจ้าทรงเปี่ยม
ด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร อย่าให้ศัตรูพูดว่าข้าชนะเขาแล้ว อย่าให้อริของข้าพเจ้ายินดีที่เห็นข้าพเจ้าพลาดพลั้ง ส่วนข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้ามั่นใจในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอให้ใจข้าพเจ้าชื่นชมที่พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้น ขอให้ข้าพเจ้าได้ขับร้องสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงดีต่อข้าพเจ้าอย่างเหลือล้น ขอให้ข้าพเจ้าได้ขับร้องสรรเสริญพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าสูงสุด
พระเจ้าทรงเปี่ยม
ด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร เชิญยืน
อัลเลลูยา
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 พระเจ้าทรงเรียกเราอาศัยข่าวดี เพื่อเราจะได้รับเกียรติรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์เจ้า
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จผ่านเมืองและหมู่บ้านทรงสั่งสอนประชาชนและทรงเดินทางมุ่งไปกรุงเยรูซาเล็มคนคนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่าพระเจ้าข้ามีคนน้อยคนใช่ไหมที่รอดพ้นได้พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงพยายามเข้าทางประตูแคบเพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าหลายคนพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้เมื่อเจ้าของบ้านจะลุกขึ้นเพื่อเปิดประตูท่านจะยืนอยู่ข้างนอกเคาะประตูพูดว่าพระเจ้าข้าโปรดเปิดเปิดประตูให้พวกเราด้วยแต่เขาจะตอบว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใดและท่านก็จะพูดว่าพวกเราได้กินได้ดื่มอยู่กับท่านท่านได้สอนในลานสาธารณะของเราแต่เจ้าของบ้านจะตอบว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใดไปให้พ้นจากเราเถิดเจ้าทั้งหลายที่กระทำการชั่วช้า เวลานั้นท่านทั้งหลายจะร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคืองเมื่อแลเห็นอับราฮัมอิสอัคและยาโคบกับบรรดาประกาศกในพระอาณาจักรของพระเจ้าแต่ท่านทั้งหลายกลับถูกไล่ออกไปข้างนอก จะมีคนจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตกทิศเหนือและทิศใต้ มานั่งร่วมโต๊ะในพระอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้นพวกที่เป็นกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรกและพวกที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ก็แน่นอนนะครับในวันเวลาที่เรา ทำงาน ร่วมในภารกิจของ องค์พระเป็นเจ้าหรือเราเป็น คนที่ใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ย ก็ต้องมีความยากลำบาก เหมือนกันแต่ในรายละเอียดของความยากลำบากที่เราเจอเจอเนี่ย มันก็คงแตกต่างกันไป บางคนก็รู้สึกมากกับความยาก น้อยๆบางคนก็รู้สึก เฉยๆกับความยากที่มัน ยากอยู่แล้ว พ่อเกริ่นแบบนี้เพราะว่า มันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นที่พ่อ ไปร่วมอยู่เหมือนกัน ก็คือเขาจะมีจัดสัมมนาในระดับ เอเชียซึ่งมีทุกปีอยู่แล้วฮะ แต่ปีนี้เขาก็เลือกหัวข้อ ให้ เหมือนกับบุคคลเนี่ย เป็นศูนย์กลาง ซึ่งจริงแล้วความคิดนี้เป็นความคิดของ ทั่วๆไปอยู่แล้วก็คือว่าต้องให้ความสำคัญ กับคน ต้องให้คนนั้นเป็นศูนย์กลางในการที่จะพัฒนา ให้คุณค่า หรือให้สิทธิ ที่เขาจัดแบบนี้ก็เพราะว่าในประเทศในเอเชียของเราเนี่ย มันมีการถูกล่วงละเมิด สิทธิ กันพอสมควร แล้วก็มีประเทศใหญ่ๆที่โดนผลกระทบ พ่อก็เช็คเมลล่าสุดก็พบว่าซิสเตอร์ท่านหนึ่ง ขอร้องให้เอาชื่อของเขาเนี่ย ออกไปเพราะว่าถ้าเกิดประเทศของเขามาเห็นชื่อของเขาเนี่ย พูดง่ายๆก็คือว่าเขาก็จะ อยู่ยาก แล้วเขาก็ให้คำอธิบาย เราดูชื่อประเทศของเขา เราดูสถานการณ์ เราก็เข้าใจ แต่เป็นความตั้งใจที่เราอยากจะฟังเรื่องราวของเขา พ่อยกตัวอย่างแบบนี้เพื่อบอกว่า ประเทศไทย ดูกิ๊บจ้อยไปเลยในเรื่องแบบนี้ เรา พูดได้อย่างอิสระเราทำงานแพร่ธรรม ได้อย่างสบายใจไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะไรเยอะเพียงแต่ก็ต้องละเอียดอ่อน ในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจในตำแหน่งหน้าที่การงานต้องพยุพยุงความยุติธรรมต้องเป็นแบบอย่างอะไรก็ว่าไป วันนี้พระเยซูเจ้าก็บอกกับ บรรดาประชาชนว่า จงพยายามเข้าทางประตูแคบ ถ้าเราจะบอกว่าประตูแคบ เป็นความยากลำบาก พระเยซูเจ้าไม่ได้บอกว่าให้พยายามทำตัวลำบาก แต่พยายามจะบอกว่า ในความยากลำบากนั้นเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปสู่ความสมบูรณ์ครบครันได้ เราจะสามารถที่จะ พบกับพระเป็นเจ้า ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าในความยากลำบากนั้น เราจะได้รับความช่วยเหลือ จากองค์พระเป็นเจ้าเหมือนดังบทอ่านที่ต้น ที่เราจะได้ยินได้ฟังพระพรของพระการอำนวยพรการช่วยเหลือการอยู่ ของพระจิตเจ้าที่ลงมาอย่างผู้ที่อ่อนแอและมีความยากลำบาก พ่อไม่ได้เชิญชวนว่าต่อไปนี้ไปหาความยากลำบากกันแต่พ่อต้องการจะบอกว่าถ้าเรามีความยากลำบากอยู่บ้าง ก็อย่าท้อใจ ก็อย่ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เรากำลังแบกโลกทั้งโลกไว้ มีผู้คนแบกโลกทั้งโลกมากกว่าเราเยอะแยะ แต่เราจะต้อง ดำรงชีวิตของเราให้เข้าใจ ให้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระที่อยู่ในชีวิตของเราให้เข้าใจถึงว่าในความยากลำบากถ้าเปรียบเทียบกับประตูที่คับแคบนั้นก็เป็นการก้าวเข้าไปยังหนทางที่เราจะพบกับองค์พระเป็นเจ้า แล้วแน่นอนไม่ใช่เราที่ยากลำบาก ยังมีคนที่มีความยากลำบากกว่าเราอีกมหาศาล เราจึงต้องช่วยกันพยุพยุงแล้วก็ น่าจะขอใช้คำซีนอดนิดหน่อยเราก็คงต้อง ก้าวไปด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทอดพระเนตรบรรณาการซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแด่พระเดชานุภาพขอให้สักการะบูชาที่แสดงว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ถวายเกียรติแด่พระองค์ยิ่งขึ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์มิได้ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องรับคำสรรเสริญใดๆกระนั้นก็ดียังทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณคำสดุดีไม่ได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพระสถานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามของพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโดยซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอพระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระฤทธิ์ของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัส และบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดจะทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ และเรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้พลีพระชนเพื่อลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า
อาเมน
ให้เราภาว นา ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ศีลศักดิ์สิทธิ์นี้บังเกิดผลตามความหมายเพื่อพิธีกรรมที่ข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบโดยใช้รูปเคารพจะได้บันดาลให้ได้รับผลตามที่เป็นจริงด้วยเถิดทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีมิสาจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าเจ้าชาวไทย ไหว้แม่มารีขอแม่จงมี ขอแม่จงมีจงมีพระทัยกรุณ ขอโปรดชาวไทยที่ใจเย็นอุ่นได้มาพึ่งบุญ ได้มาพึ่งบุญ พึ่งบุญแห่งพระบุตรา แม่จงฟังวอน ให้พรชาวไทยขอแม่ดลใจ ขอแม่ดลใจ ดลใจให้ไทย